ทุเรียนผมดูไม่ได้หรอกอายผมมานั่งเนี่ยห้าต้นเนี่ยผมแลทะลุะลปูโปงหมดเลยตอนนี้แค่ต้นเดียวก็มองมาเา็นผมใช่แมดมากใช่ลาวาผสมกันก็ยาข้าแมาลแรงพวกไอออ่าผมเป็นมากๆก็ใช้ยาฆ้าแมาแรงตลาดผสมจากทุเรียนดูไม่ได้เนาะโอ้ดูไม่ได้ของผมตายทั้งสวนนี่ผมสวนมนอยู่นี่เ้อดูเลยดูไม่ได้ทอกคนผมแค่นั่งร้องไห้เลยผมทิดที่แรกผมจะตัดฟืนไปขายแล้วนนเนี่ย ดูนี่โอ้ผมม่ได้ตัวนี้เลยดูดูใบใบแข็งใบมันเห็นไหมใบเรียมแต่ก่อนที่ต้นทุเรียนเหลือแต่ก้านเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะก็จะตัดฟืนไปขายเลยวน่ะคิดเร็วไม่ได้เอาฟืนแล้วจะตัดฟื้นไปขายเป็นตันเลยวครับหลังจากใช้แม็กมากับลาวาแล้วเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งหลังจากผมใส่แม็กมาลาวาตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างโอ้ตอนนี้ผมไม่รู้จะดีใจยังไง ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาครับเพราะมันดีของาเขาหนาดีจริงๆดีแบบแบบนี่ผมมาเจอตัวนี้เนี่ยมาเจอแม็กมาใกล้ลาวาเนี่ยผมคิดโอ uh, ้ไม่มีครับไม่มีไม่มีหรอกหาผมฟังมาทุกบริษัทเพราะฉะนั้นไอ้ใครว่าไหนดีกว่าก็หันมาทางผมสักนิดสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะดีด้วย อ้ <laughs> <laughs> นนเนี่ยันเชียอผมจกักสิปเนก็ยังดีเนี่ยครใครใช้ยาลำท้องตลาดมาอยู่ก็รุณาขันมาแม็กมากครับมาโอเคเม็กมาสุดยอด